ถ้าคุณอยากจะเป็นนักปิดการขาย แต่ไปสมัครงานที่ไหนเขาก็บอกว่าคุณไม่มีประสบการณ์ คุณจะทำยังไงครับ หลายๆคนเนี่ยเจอปัญหานี้นะครับ คืออยากจะเป็นนักปิดการขาย อยากรู้ครับว่าการเป็นนักปิดการขายเนี่ยรายได้มันดี เพราะว่าแค่คุณพูดพูดถ้าเกิดทำให้เขาซื้อได้ก็ได้ค่าคอมมิชชั่นครับ โดยเฉพาะการขายของในสินค้าที่มันใหญ่ ๆ เช่น คุณขายบ้าน คุณขายคอนโด คุณขายรถยนต์ ขายของที่ราคาแพงครับ พอคุณเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย เปอร์เซ็นต์หรือค่าคอมมิชชั่นที่คุณได้เนี่ย ค่านายหน้าที่คุณได้เนี่ย มันก็สูงครับ แค่บางทีเนี่ยขายคอนโดแค่เดือนหนึ่งไม่กี่ห้องเนี่ย คุณก็รวยกว่าเพื่อนในรุ่นคุณแล้วครับ แต่ไปสมัครงานที่ไหนเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่มีประสบการณ์นะ อย่างน้อยต้องมีประสบการณ์2 ปี 3 ปีในวงการนี้ก่อน แล้วคุณจะทำยังไงทำแบบนี้ครับ ผมเคยมีคนถามคำถามแบบนี้กับผมมาใน Facebook Live ครั้งหนึ่ง แล้วผมก็ตอบไปบอกว่า คุณกล้าเป็นพนักงานขายแบบฟรีแลนซ์ไหมครับในเมื่อเขาบอกเขาไม่ให้เงินเดือน ถามเขาเลยครับว่าผมขอขายแบบฟรีแลนซ์ได้ไหมครับ ถ้าผมสามารถจบลูกค้าได้ ผมสามารถทำให้ลูกค้าเดินเข้ามาแล้ววางเงินจองหรือวางเงินซื้อคอนโดคุณได้ ผมขอค่าคอมมิชชั่นได้ไหมครับ คุณเชื่อไหมครับว่า เจ้าของบริษัทส่วนใหญ่โอเคครับ เพราะอะไร เพราะต้นทุนเขา0 บาท ถ้าคุณขายไม่ได้เขาไม่จำเป็นต้องเสีย fixed cost เงินเดือนให้คุณไงเขาไม่ต้องเสียประกันสังคมให้คุณไง ต้นทุน0 บาทครับ ผมตอบแบบนี้ไป แล้วก็มีคำเขียนสวนมาในไลฟ์นะฮะบอกว่าอ้าวแล้วอย่างนี้เนี่ยระหว่างที่ขายไม่ได้อะ เขาจะเอาอะไรกินน่ะ เห็นไหมครับ ความจริงปรากฏแล้วว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาก็ยังไม่มั่นใจในความสามารถของตัวเขาเองครับ เขาจะคิดว่าความเสี่ยงเนี้ยความเสี่ยงของการขายได้ไม่ได้ เขาจะไม่รับ เขาจะให้เจ้าของบริษัทเป็นคนรับ นั่นคือ ต่อให้เดือนนี้ฉันไม่สามารถขายได้ แต่คุณต้องจ่ายเงินเดือนให้ฉันมา ต่อให้เดือนหน้าฉันยังขายไม่ได้ คุณต้องจ่ายเงินเดือนให้ฉันมา ต่อให้อีก3 เดือน4 เดือนขายไม่ได้ คุณต้องจ่ายเงินเดือนเป็น fixed cost ให้เขา ให้ฉันมา นั่นคือ คุณรู้ลึกๆว่าคุณไม่เก่ง คุณรู้ลึกๆว่าคุณทำไม่ได้ แต่คุณไม่อยากจะแบกรับความเสี่ยง ของตัวคุณเองครับ คุณอยากให้คนอื่นมาแบกรับความเสี่ยง ซึ่ง แน่นอนฮะ ถ้าคุณคิดว่าคุณมีความสามารถ คุณต้องกล้าจะแบกรับความเสี่ยงของตัวคุณเองครับ ดังนั้นย้อนกลับมาแล้วทำยังไงถึงสามารถทำได้ ถ้าคุณไม่มีประสบการณ์ อย่างที่หนึ่งฮะ คุณต้องศึกษาหาความรู้ครับ ถ้าเป็นวิดีโอฟรีเนี่ยผมมีกว่า พันวิดีโอ ให้คุณไปศึกษาได้ที่ YouTube Channel Coach Bank Supakit หรือถ้าคุณต้องการเรียนเป็นคอร์สที่ลึกลงไปมากกว่านั้นก็จะมี คอร์ส Master Sales Closer สุดยอดนักปิดการขาย แล้วหลังจากนั้นพอเรียนเสร็จปุ๊บ มันต้องมีภาคปฏิบัติครับ ถ้ายังไม่มีใครรับคุณเข้าไปทำงาน คุณก็เป็นเซลล์ฟรีแลนซ์นะฮะ แต่คุณเป็นเซลล์ฟรีแลนซ์เป็นพาร์ทไทม์ครับ นั่นแปลว่าในช่วงเวลากลางวัน ในช่วงเวลาปกติเนี่ย คุณก็ทำงานประจำมีเงินเดือนคุณก็สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ แต่ในช่วงระยะเวลา นอกเหนือจากงาน ช่วงตอนเย็นช่วงเสาร์อาทิตย์ คุณก็ไปปิดการขายครับ เห็นไหมครับ อาจจะไปประจำที่โชว์รูม อาจจะไป โพสต์ยังไงยิง ad ยังไงให้คนทักเข้ามาแล้วก็นัดเขาเข้าไปดูโครงการครับ แบบนี้คุณก็จะเริ่มต้นจากการมีประสบการณ์แล้วก็ค่อยกระโดดเข้าไปเป็นนักปิดการขายแบบมืออาชีพครับถ้าคุณสนใจเทคนิคการปิดการขายผมบอกไปแล้วว่ามีอยู่ใน YouTube Channel Coach Bank Supakit หรือถ้าคุณต้องการให้เจ้าที่ของผมเนี่ยอัปเดตคลิปใหม่ให้คุณทุกวันซึ่งเรามีคลิปมีบทเรียนใหม่ๆโพสต์ใหม่ๆนอกเหนือจาก 1,000 คลิปใน YouTube Channel Coach Bank Supakit นะครับโพสต์ทุกวันที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจถ้าคุณกลัวพลาดกลัวว่าไม่ได้เปิด Facebook ในตอนเช้าคุณสามารถ add ที่ @banksupakit ครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับและผมท้าให้คุณดูทุกคลิปใน YouTube ผมครับ